นสมรสคืออะไรคะ
คือทรัพย์สินที่ได้มาหลังจดทะเบียนสมรสค่ะ
ต้องแต่งงานแล้วแม่นบ่
ค่ะ
แต่งงานตามประเพณีมื้อนั้นหลังจากตื่นยามมื้อเช้าหรือจดทะเบียนมื้อนั้นเลย
แม่นอ้าย
แล้วครับผมเกิดหยังเกิดขึ้นครับเกิดรายได้เกิดทรัพย์สินเกิดเงินทองไปซื้อบ้านซื้อรถแม่นบ่
ค่ะ เงินเดือนได้บ่อ้าย
เงินเดือนก็ได้ครับผมสินสมรสได้แก่อะไรบ้างครับ เอา
อืมเพิ่นว่าเงินเดือน
หนึ่งเงินเดือนละครับ
โบนัส
โบนัสละครับ
ค่าเช่า
นี่ละครับ
หรือดอกเบี้ยที่ได้รับจากทรัพย์สินส่วนตัวค่ะ
อ๋อหมายความว่าไอไบโอก่อนแต่งงานนี่ไอไบโอมีเงินในบัญชีอยู่1ล้านบาท
ค่ะ
หลังจากไอไบโอแต่งงานเสร็จปั๊บนะครับ
ไอ้ ค่ะ
ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนั่นนะครับเงิน1ล้านบาทยังเป็นสินส่วนตัวของไอไบโออยู่
ค่ะ
แต่ว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนั่นเป็นสินสมรส
แม่นอ้าย
อ๋อเช่นไอไบโอเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
มีห้องพักอยู่10ห้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้คนเช่าทุกเดือน ปกติไอไบโอเก็บได้อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นบาท
ค่ะ
5-6 หมื่นบาทที่เก็บเข้า ในพอร์ตในรายได้นะครับ 5-6 หมื่นของเรื่องของห้องพักห้องเช่า หลังจากที่จดทะเบียนสมรสกับ แฟนแล้วภรรยาแล้ว เงิน 5-6 หมื่นที่เกิดขึ้นนั่นถือว่าเป็นสิน
สินสมรส
สมรสทันทีครับพี่น้องแต่ว่าทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับมีอยู่ก่อนสมรสก็คือห้องพักนั้นยังเป็นของ
เขาเป็นของอ้ายเป็นสินส่วนตัว
ไอไบโออยู่นะครับแต่ว่าค่าเช่าที่เกิดขึ้นที่เกิดรายได้จากเดือนละ 50,000 ที่ไบโอได้อยู่ประจำนี่
ค่ะ
หลังจากสมรสปั๊บนี่ภรรยานี่ ถือว่าเป็นสินสมรสทันที
ค่ะ
เงินเดือนก็เป็นสินสมรส
อุ๊ย ยังมีเงินเดือน
ยังมีเงินเดือนว่าซ่านนะครับคือข้อดีของการจดทะเบียนสมรสนะพี่น้องทางบ้านถามเข้ามาทางแฟนเพจมามาแล้วกฎหมายใกล้โตถามว่าการจดทะเบียนสมรสดีอย่างไร
<laughs> ค่ะ
ดีอย่างไรในมุมมองของแตงกวา
ดี เอาไว้ฟ้องค่ะ
เอาไว้ฟ้อง <laughs> สร้างว่าแท้ครับผมข้อดีของทะเบียนสมรสก็คือเฮาเป็นสามีภรรยาที่ชอบโดยกฎหมายหนึ่ง
ค่ะ
สองกับผมในการผ่าตัดการรักษาพยาบาลก็ต้องขอความยินยอม
ค่ะ
ทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกันในระหว่างที่จดทะเบียนสมรสกะสามีภรรยาก็ต้องแยกเป็นสินสมรสก่อนสินสมรสครับสมมติว่ามีเงินหรือมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง นะครับหรือมีลูกอยู่นำ
ค่ะ
หากภรรยาหรือสามีตายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายบ้านหลังนี้นะครับผมก็ต้องแบ่งให้แก่คู่สมรสก่อน
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นคู่สมรสยังมีสิทธิ์ไปแบ่งอีกกับบุตรหรือทายาทอีก นะครับ อีกส่วนหนึ่ง
โอ้
อ๋อ นี่คือข้อดีครับ
สองต่อ
ได้สองต่อนี่คือข้อดีของทะเบียนสมรสเรียกง่ายๆว่าสามีตีตา คุ้มตาแตกเลย <laughs>
ค่ะ